สนใจก็เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะลองเข้าไปสอบถามไปสัมผัสกันได้ค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะแน่นอนว่า ขออนุญาตเรียนเชิญคุณศักดิ์ชัยภัทรปรีชากุลค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัท ขออนุญาตเรียนเชิญคุณกนกพรดำรงคุณค่ะผู้อำนวยการฝ่ายเกิดขึ้นบ้างก็อาจจะต้องขออนุญาตนะคะเรียนถามท่านแรกคุณศักดิ์ชัยภัทรปรีชากุลนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท
ขอตัวเลขจากทางท่านรองมานะครับว่าในส่วนของ เหตุการณ์การตัว indicator ที่ดีมากนะครับว่า จะบอกว่าฟื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ใกล้เคียงนะครับนะครับคือหนึ่งคือเรื่องของธรรมชาติที่ฟื้นกลับมาทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นมาในหลายๆเสริมทำให้ธุรกิจทำท่องเที่ยวดำน้ำหรือ outdoor ต่างๆที่ปีนี้ที่เราจัดตรงนี้เนี่ยมีไปท่องเที่ยวในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตรงนี้ได้นะครับอันนี้คือ แนวโน้มของธุรกิจสินค้าและบริการต่างๆในงานของเราได้มากขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือตัวของงาน
หนึ่งพันล้านเนี่ยน่าจะมากกว่านั้น เพราะว่าเนื่องจากว่าเราดูแล้วเนี่ยทุกที่มีความสุขกับการเที่ยวเทศกาลสงกรานต์และที่สำคัญยังไม่มีพื้นที่มากๆเลยก็จริงๆก็ตอบโจทย์อย่างที่ท่าน เปียพี่ป๊อกบอกเลยว่า เราต้องการที่จะเห็นคือ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Mega Event เนี่ยเราก็มีแคมเปญออกมาที่เรียกว่า One Festival One World ของตัวเอง แล้วก็สร้าง ไอ พี The Ownership สิทธิบัตรของตัวเอง ในส่วนของ
อย่างเดียวไหมผมไม่เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นได้ทั้งหมดครับ เพราะพฤติกรรมคนไทยเนี่ยก็อยากจะสัมผัสตัวจริงเสียงจริงนะครับ ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่อง experience เนี่ยจำเป็นที่ต้องมีออฟเนี่ยนะครับ นั่นคือที่ไปที่มาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ย offline sales ยังมีความสำคัญพอๆกับออนไลน์ นะครับ บางอย่างเท่านั้นที่ขาย
มาแรงทีเดียวนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นะโรคระบาดตอนนี้เนี่ย พบกับยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นตัวเลขของการเรียนดำน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความสวยงามคนที่ต้องการรูปถ่ายสวยงามไปตามจุดต่างๆในประเทศเรานะครับตามท้อง
รับนักท่องเที่ยวนักกอล์ฟที่เป็นต่างชาติซึ่งซึ่งมันสามารถ make value และได้ profit ที่มากกว่า ในในวิกฤตครั้งนี้มันก็เป็นโอกาสที่ที่อย่างยกตัวอย่างถ้าเป็นสนามกอล์ฟของเราเองก็คือ
ธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมไปถึงกิจกรรม ขออนุญาตครับมองกลางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวการถ่ายภาพช่วงถัดไปเราจะมี
ครับ ครับการจัดงาน ท่องเที่ยวสามงานของเราในครั้งนี้นอกจากงานดำน้ำงานกอล์ฟ งาน outdoor นะครับแล้วก็ในส่วนของที่เราจะมีในส่วนของ Premium Travel Fair เราบอกได้เลยว่า ครั้งนี้เป็นการจัดงานเหมือนกับเป็น new experience ให้กับทางลูกค้านะครับ เพราะประสบการณ์ใหม่ๆหลังจากที่ธรรมชาติเราได้ฟื้นฟูกลับมาตรงนี้เนี่ยจะทำให้เกิดสร้างความประทับใจใหม่ต่างๆ ตรงนี้ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือส่วนหนึ่งที่เป็น new product ของตัวเราเองก็คือว่าในส่วนของ outdoor นะครับ มันจะเป็นสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับคนกลุ่มคนที่รักสุขภาพ รักการท่องเที่ยวที่อยากจะใช้เป็นเชิง ขับรถไปพเนจรไปไปผจญภัยต่างๆทั้งตรงนี้กับธรรมชาติที่เกิดขึ้นทั้งป่าเขาแล้วก็ตามริมทะเล แล้วมันเกิดธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาอย่างเช่น การให้บริการในเรื่องของแคมปิ้งการให้บริการในเรื่องของการที่จะมีรถบ้านที่จะเข้าไปเช่า แล้วก็ไปไปแคมปิ้งไปไปไปทำบาร์บีคิวอะไรต่างๆตรงนี้ทานกัน เพราะฉะนั้นเรามองดูว่าการการที่เราเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวของประเทศไทย เราต้องการที่จะสร้างประสบการณ์ใหม่ๆของธุรกิจของการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เราอยากจะสร้างกลุ่ม New Gen นะครับ อายุน้อยลงเพื่อที่จะให้เขาได้มีประสบการณ์สำหรับการท่องเที่ยวใหม่ๆของประเทศไทยตรงนี้ให้ได้มากขึ้น และกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่สามารถที่จะสร้างรายได้ต่างๆให้กับประเทศไทยได้มากขึ้นครับ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวที่สวนกระแสของโควิดเลย
ใช่ครับผม เพราะว่าฉะนั้นตรงตรงจุดนี้เนี่ยโควิดเราคุ้นเคยกับมันมาสามปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้ผมมองดูว่าการท่องเที่ยวทุกคนมีมีมีนักอ่ามีมีการปกป้องตัวเองแล้วก็มีการดูแลตัวเองอย่างดี แล้วพร้อมที่จะ อ่า consume หรือว่าบริโภคสินค้าและบริการดีๆของประเทศไทยนะครับ ก่อนที่จะเกิด high season ต่างชาติเดินทางเข้ามา แล้วก็เราจะได้ใช้ของแพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะตอนนี้โอกาสดีของคนไทยนะครับ ออกมาท่องเที่ยวออกมาใช้บริการต่างๆตรงนี้ให้มากขึ้น เพื่อที่จะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ดีขึ้นครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะในวันที่ห้าถึงวันที่แปดเนี้ยค่ะอยากให้พูดถึงไฮไลท์แล้วก็อยากให้เชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับผมก็เชิญชวนทุกท่านนะครับว่ากิจกรรมต่างๆของการท่องเที่ยวแบบดำน้ำนะครับ ก็ลองมาฟังตัวสัมมนาโดยที่เรามีเซเลบริตี้ดาราต่างๆตรงนี้เข้ามาให้ประสบการณ์ว่า ดำน้ำได้ประสบการณ์อะไรขึ้นมาและสวยอย่างไรและดีอย่างไรนะครับ อันที่สองก็คือว่า ส่วนของตัวที่เราได้เชิญ คนที่มาให้กำลังใจสำหรับเราก็คือในส่วนของ Disable to to Dive นะครับก็คือคนที่ขาดไร้ความสามารถต่างๆ อย่างเช่นน้องที่เขาโฆษณายาสีฟันชนิดหนึ่งนะครับว่าเขาแขนขาดขาขาดอะไรต่างๆนี้เขาสามารถลงไปดำน้ำได้สำหรับคนตาบอดก็สามารถที่จะไปสัมผัสการดำน้ำน้ำลึกเป็นสกูบ้าไดวิ่งตรงนี้ได้นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งคือในในงานท่องเที่ยวของเราเราก็จะมีการรับบริจาคไอ้อุปกรณ์ดำน้ำต่างๆเพื่อที่จะให้กับมูลนิธิในการที่จะไปช่วยเหลือสังคมของเราที่จะมอบให้กับทางวชิระพยาบาลนะกลุ่มแพทย์ที่จะเป็นกู้ภัยต่างๆตรงนี้นะครับ ส่วนกอล์ฟนะครับเราก็จะมีการ เอา ส่วนของ voucher กอล์ฟราคาถูกของของแต่ละสนามทั่วประเทศนะครับมาลดราคาขายครั้งเดียวนะต่อปีนี้มีครั้งเดียวนะครับแล้วก็เราจะมีกิจกรรมที่หนึ่งแพ็คหนึ่งแสนให้กับทุกคนนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้มีสนุกสนานกับการการเข้ามาตีกอล์ฟต่างๆตรงนี้แล้วก็มีโปรกอล์ฟมาให้คำแนะนำในการตีกอล์ฟต่างๆตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันและรวมถึง outdoor ในส่วนของที่จะมีเต็นท์มีกิจกรรมมีอุปกรณ์ต่างๆตรงนี้สำหรับทุกอย่างมาขายในงานราคาพิเศษ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ Thailand Premium Travel Fair นะครับที่เราร่วมกับการท่องเที่ยวกับทางสภาอุตสาหกรรมจะ ลดแลกแจกแถมในงานสำหรับสินค้าและบริการการท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของที่จะมีแจกก็คือ ท่องเที่ยวบนเรือยอชต์แล้วก็ในส่วนของลง voucher ที่พักโรงแรมห้าดาวหกดาวต่างๆจะมีแจกในงานด้วยครับเชิญเชิญทุกท่านนะครับว่าวันที่ ห้าถึงแปด นี้ที่ ห้าถึงแปด พฤษภาคมนี้ครับที่ไบเทคบางนาครับขอบคุณมากครับ